การแสดง
เลยครับ ลุกลุกเออ ฟังเขาด้วยลูก ยกเว้นหมู่ที่แสดงไปนะครับไม่ต้องลุกนะครับ อ้าวเราจะกล่าวคำชมเชยว่าไงครับ
กำกำปั้นหลวมๆไปที่หัวใจ
อ้าว
แล้วก้าวเท้าขวาออกมา
พูดพร้อมกันว่า
พูดพร้อมกันว่า
ว่า
ยอดเยี่ยม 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 ยอด
เออเอายอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
กองนั่ง
อ้าวหมู่ที่
อ่า
ชมเชยแล้วต้องหมู่ที่แสดงแล้วต้องยืนครับยืน ยืน เขาชมว่ายอดเยี่ยมแล้ว มือประสานไว้ที่ด้านหน้าครับ แล้วก็โค้งคำนับพร้อมๆกันว่าจะตอบว่าอะไรดี
อ่า
เขาชมเชยว่ายอดเยี่ยม
อ่ะโอ้
กล่าวคำขอบคุณครับ
กล่าวคำขอบคุณ
มันแน่อยู่แล้ว
โอ้มันแน่อยู่แล้วรักข้ามคลอง
เอานั่งลง
ตะละบุมบุมบุมแม่เนื้อนุ่ม
บัว
ตะละบุมบุมบุมแม่เนื้อนุ่มบัวบาน ที่คอยคำนึงคิดถึงเธอ คอยคำนึงคิดถึงเธอ มานานโอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันยืนงอ
เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกผักชี ขอเชิญชุดการแสดงที่สี่ ชมการแสดงของชุดที่สองหน่อยเออตะละบุบบุบบุ
แม่เนื้อบุมบัวบานตะละบุมบุมบุมแม่เนื้อบุมบัวบานที่คอยคำนึงคิดถึงเธอ มานานที่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันยืนงง
ชุดที่สองมาแสดงในท้องเรื่องอะไร
เอ้ย
ชื่อชุดการแสดงว่า
รักเธอ
รักเธอเท่าฟ้า
เท่า
รักเธอเท่าฟ้า มีเพลงประจำหมู่ไหมมีเพลงประจำชุดไหม เพลงอะไรลูก เออคาปูชิโน่คาปูชิโน่คาเฟอีนคาเฟอีน อ่ะดนตรีมาดนตรีมาคาเฟอีน
ฮิฮิฮิคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า เรื่องไรดีนะมอคค่าสเปริตยาคิดหนักชื่อปาเตอร์โกตอกซอยบา ฮิ
อ่า
ฮิ
อ่า ในในชุดสั่งตรง ในชุดสั่ง เอาลง ชุดการแสดงที่สี่เชิญแสดงชุดการแสดงที่สองเชิญเลยครับเชิญเลยทางนู้น
อ่า
โค้งไปโค้งไปลูกโค้งไป
ชุดการแสดงที่สี่นะครับมา
ชุดที่สองชุดที่สอง
อ่าชุดที่สองนะครับมาเตรียมพร้อมทางด้านขวามือ
ครับ
เลยนะครับอ่า รักเธอเท่าฟ้านกกาโบยบินออกหากินได้แล้วแจ่มใส เดี๋ยวไว้รักกันใหม่ยกให้แก่กัน เอ๊ะเออ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับ
จ้างมาหาบาทคุ้ม
จ้างหาบาทเล่นหาร้อย
หาร้อยสักให้เล่นหาพัน
โอ้ยผีจูออนไหมนี่ ใช่ไหมแม่ลูก อ่า นักแสดงนะครับเดี๋ยวไปข้างหน้าไปเคารพท่านประธานก่อนนะลูกนะ อ่า เข้ามาในธีมชุด
ชุดกิมโน
อ่าอิดดี้ผีน่ารัก
ครูค่ะ เจอหนูไหมค่ะ โอ้บ่เห็นดอก
อ่า
ชุดนี้จะใช้เสื่อนะฮะเป็นชุดทำเป็นชุด
ก็จะกระพือปีกแล้วก็บิน
แล้ว แต่งหน้าโดยขี้ตมและข้ามคลองเมื่อกี้
อ่ะ หัวหน้าสั่งลูกหัวหน้าสั่งลูก อ้าวไม่อุ้ย sorry ทดสอบ
วันทยาหัดอมุลงกล่าวสวัสดีพี่น้องลูกเสือทุกท่าน วันนี้เนตรนารีสามัญจะมาทำการแสดงเรื่องรักเธอเท่าฟ้า เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
อ่าสู้ๆหน่อยนะจ๊ะ เอาต้องใช้ไม้ sorry ลูกเอาใช้กี่ตัว
ยังยังไม่ได้ดูนะ น้ำตาไหลแล้วตอนนี้ ควันเข้าตา
เช้าที่สดใสมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีแค่แม่วันเพ็ญซึ่งเป็นแม่ค้า และตะขบลูกสาวที่ฟุ่มเฟือย มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีแค่แม่วันเพ็ญซึ่งเป็นแม่ค้าในตลาด และตะขบลูกสาวที่ฟุ่มเฟือย ที่ฐานะทางบ้านขาดแคลน ในทุกๆเช้าตะขบนั้นจะขอเงินแม่ไปโรงเรียนมากๆ ถึงแม้แม่จะมีเงินไม่มาก แต่แม่ก็จะหาเงินมาให้
แม่ขอตังค์หน่อยดิ จะเอากี่บาท พันห้า เอาไปทำอะไรเยอะแยะ เรื่องของหนูไม่ต้องยุ่ง
อาอา
ขอบคุณค่ะแม่ไปละอดดี
ณ โรงเรียนของตะขบ ตะขบได้มาถึงโรงเรียนแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆ ซึ่งแทนชื่อตัวเองว่าเชอรี่
ว่าไงเพื่อน
ไงจ๊ะเชอรี่ นี่เชอรี่ ฉันซื้อนาฬิกามาใหม่ สวยไหม
ๆงั้นเหรอฉันงั้นฉันต้องให้คุณหญิงแม่ช่วยซื้อบ้างแหละ
โอเค งั้นพรุ่งนี้เธอใส่มาเป็นบัดดี้ฉันนะ
ได้เลย
โอเค
ณ ตลาดแห่งหนึ่ง ตะขบได้เดินมาหาแม่เพื่อที่จะขอเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท แต่แม่ก็ไม่มีจึงถูกลูกสาวดุ
แม่ขอตังค์หน่อย
เจ้ากี่บาท
สองหมื่นห้า
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ
ไม่ต้องยุ่ง
แม่ไม่มีหรอกเดี๋ยวแม่จะหามาให้นะ
ค่ะ
หลังจากที่ลูกสาวเดินออกไป วันเพ็ญก็ได้ไปยืมเงินเจ๊มาลีซึ่งเป็นเจ้าแม่เงินกู้ที่โหดที่สุดในตลาด
สวัสดีจ้ะเจ๊สบายดีไหม สบายดีว่าแต่มาทำอะไรที่นี่ล่ะจ๊ะ ฉันว่าจะมาขอยืมเงินเลยจ้ะ กี่บาท สองหมื่นห้าจ้ะ อันนี้ดอกเบี้ยร้อยละสี่สิบนะ ฮะทำไมแพงจัง จ้าจ้าอีกสามวันเดี๋ยวฉันจะเอามาคืน โอเค
หลังจากนั้นวันเพ็ญก็ได้เดินมาที่บ้านเพื่อเอาเงินมาให้ลูกสาว
แม่ได้ตังค์ยังอ่ะ ได้แล้วจ้ะ ไหนอ่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ไปละ
จากนั้นตะขบก็ได้เดินมาโรงเรียน แล้วได้อวดนาฬิกาเรือนใหม่ของเธอ แต่หารู้ไม่ว่าเพื่อนๆของเธอนั้นได้ทราบฐานะทางบ้านของเธอแล้ว
ไงทุกคน
สวัสดีจ้าเชอรี่
ไงเคลลี่ ฉันซื้อมาแล้วนะ
เมื่อวานฉันเห็นเธอไปทำอะไรที่ตลาดอ่ะ
เปล่านี่ฉันแค่เดินไปซื้อของที่ตลาดเฉย
แต่ฉันเห็นเธอเรียกแม่ค้าว่าแม่นะ
ๆเปล่านะ
เธอพลาดแล้วล่ะเชอรี่ เมื่อวานฉันไปสืบมา
เพื่อนที่ทำนิสัยไม่ดีกับแม่แบบนี้พวกเราไม่คบหรอกนะ ลูกอากตันยูแบบนี้เราแม่เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
ไอ้ไอ้น่ะมันหัวเราะนะ
หลังจากนั้นตะขบก็ได้เดินร้องไห้มาหาแม่
แม่เพื่อนเลิกคบหนูแล้ว
ทำไมถึงเพื่อนเลิกคบล่ะลูก
หนูไปโกหกเพื่อนว่าฐานะทางบ้านของหนูดี
ไม่เป็นไรลูก ถึงลูกจะดีจะร้ายยังไงแม่ก็รักหนูนะ
หนูก็รักแม่ค่ะ ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้ว
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงว่าถึงแม้ว่าลูกจะแย่ในสายตาคนอื่น แต่ในสายตาผู้เป็นแม่ ลูกคือสิ่งที่สวยงามเสมอ รักแม่ให้มากๆนะคะ วันทยาหัด เอามือลง เนตรนารีสามัญขอขอบคุณมากค่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ขโมยเงินแม่ อย่าขอเงินแม่ พันห้าทำอะไรได้บ้างครับ